งวนดิสัตว์มันระเบิดต่อมันระเบิดต่อ
เฮ้ยหลังคอรี่บ้านใครอ่ะอุ้ยสัตว์
อะไรวะเกมขอร้องผมไม่ให้ไม่ให้เลทมันหนึ่งอาทิตย์
ไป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 อย่าไปกลัวมันช่างมัน
เกียด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยครับ
เขาเก็บใส่
มันมัน
มาเนี่ยบ้านเนี่ย
เสื้อฟ้านี่เพื่อนเราใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อนเราเสื้อฟ้า
ชาร์จมันสัก
ครับ
โอ้ตาย
ทีม
มันจะเปิดเปิดของช้างเหรอที่โลกเหรอ
ใช่มันจะ
จะเอาไปแคมป์
มันตายแล้วมันตาย
ไม่แล้วตอนเนี้ยบ้านช้างสามารถเกิดได้หรือเปล่า
เอาตัวตัว
ได้
เกิดได้ขึ้นหอเลยขึ้นหอเลย
ตายแล้วตายตัวแล้วตายตัวแล้ว
สวยสวยซาชิสวยมาก
โอ้ยโอ้ย
ไปไปนู่นไล่สัตว์
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยมันหนีมันหนี
โอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ยอะไรวะ
ก็นึกว่าเก่าไอ้สัตว์ไอ้พวกบัคหินนี่เองพวกลูกตุ๊ดเนี่ย
เ
เฮ้ยเอาเอาวีจีบนล่อเลย
ผมผมผม
เรา
เรา
ช้างด่วนเลยไม่ติดอยู่ดีใช่ป่ะ
เก็บของเก็บของมาเก็บของเลยผมเก็บหมดเลย
เร็ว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 
สี่
สี่
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ลูกหายไม่พอ
เฮ้ยผมผมได้ผมได้ล็อกเก็ตมันมาเปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เปิดเลยเลยเลยยิงประตูหน่อยยิงประตูหน่อยเดี๋ยว damage มันลดเลี้ยงประตูหน่อย
โดนขาโดนขา
คุมไหมคุมไหมคุมไหม
เฮ้ยใครยิงแล้วเนี่ย
ลบลบออกมาลบออกมาดิ
เหี้ยใจลูกหายบึ้มควายเอ้ย
ไม่บ้านมันไม่เหลือไม่ใช่เหรอ
Hello motherfucker
เปล่าใครหลังคอรี่
ไม่ไม่ล็อกเก็ตเนี่ยผมน่าจะมันมาเก้าลูก
มีตัวเปล่า
จับต่อเลย
เฮ้ยไปแก้ผ้าวิ่งบนเขา
ลงบ้านเลยอ่ะมีชุดดำนอนอยู่
เฮียไม่ไหวว่ะ
แชมป์แชมป์แชมป์ถอยถอยเป็นเอา
ตายตายหมดตายหมด
อ๋อไม่เอานะ
นี่นี่เก็บของนี่ เวไรสัตว์เวไรสัตว์เวไรสัตว์ นั่นน่ะอยู่บนเนินอ่ะ
มาใหม่แม่งให้มาใหม่
อยู่บนเนินอ่ะ
เนินไหน
ตรงกำแพงอ่ะ
เฮียโชค
ตรงบ้านพี่ช้างเนี่ยตายหมดตายหมดตายหมด
หมดแล้ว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 
เฮ้ยมีลูกอาร์พีจีมา
เช็คเพื่อนที่เพื่อนบอกด้วย
เก็บเก็บของเสื้อดำด้วยดิ เก็บเก็บให้หมด
ไอ้เหี้ยทักษิณ
เดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คชื่อเดี๋ยวผมเช็คชื่อรายตัวเลย ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนให้ผมให้ผมดูตัวผมไม่เอาของหรอกมันนี่
ไปไปไปกดแล้วก็ไต่
เลเวลหนึ่งนะเลเวลหนึ่งเฟรม เค วัน ออกก่อนดูตัวก่อน ไอ้ทักษิณคนนี้ชื่อทักษิณนะ
ไอ้ยิงอะไรวะ
อี เอส ซี หนึ่งคู่
ผมสปานะผมสปา
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
เออมึงไปไม่ต่อเลยไหม
โอ้ยนี่นี่มีศพตัวหมี
ยาเพียบเลยเข้าเซิร์ฟได้
ศพตัวหมี
เก็บไอ้หมดเลย
ยาเพียบเลยเร็วเร็วเร็ว
คนไหนถือขวานอยู่อ่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเราเคลียร์
ตรงที่บ้านตรงที่บ้านตั้งช้างเลยนะ
คนไหนถือไอ้ถือขวานอยู่
ยิง น่าจะเป็นมือซีโฟอ่ะเมื่อกี้ตัวที่ยิงอ่ะ
ไอ้สูถือขวาน
มันมา ซีโฟมันอยู่กับผมหมดแล้วครับ
เออนั่นแหละผมยิงผมยิงแตกไอ้ตรงนั้นแหละ
สี่สี่ลูก
ช่วยรู้หน่อยช่วยรู้หน่อยใครเนี่ย
เร็ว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 
ดีนะสัตว์แม่บ้านกูอยู่เฮีย
ได้เอ็มสองคืนแล้ว
คือมันมันเตะระเบิดเมื่อกี้แม่งยิงหัวแตกเลยเฮียบ้าไป
หกตัวหกตัว